เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบสี่ ซีซั่นเจ็ด part ที่ห้าสิบหกนะครับ คลิปนี้เวอร์ชันเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จาก หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่สี่ ขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับผม และทำให้มีไม้ใหม่ขึ้นมานะครับผม นั่นก็คือของไบโอม Pale garden นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า Pale garden นี่ผมก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้ดู spoil ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับผม อันนี้ผมเสกมาลองดูนะครับผม อี พี นี้เนาะ อี พี นี้ผมขออนุญาตตัดหลายๆอย่างออกแล้วกันแล้วกัน เออแล้วกันแล้วกัน ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> Random Tick Speed สิบ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันปลูกแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะมั้ง ให้เดานะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไม้ Pale garden มาตกแต่งบ้านหน่อยละกันนะครับผม อ้าว ทำไมมันไม่โตอ่ะ ใช่ต้นไม้มันใหญ่เหรอ มันเลยไม่โต bro เสกบนยูมาดีกว่า จะได้รู้ อ่า นี่ไง อู้ ใหญ่อยู่นะต้นไม้ ตายปกไว้ก่อนเลย เออ ลืมบอกนะผม อี พี ที่แล้วได้ทำบ้านชั้นสองไปใช่ไหม ชั้นสองมันเป็นชั้นแบบชั้นดาดฟ้า คือมันแบบไม่อะไรมาก อ๋อ เท่อยู่นะ เดี๋ยวผมลองตัดไม้ อืม แห้งเลยเครื่อง อ่ะ เดี๋ยวผมลองตัดไม้ดู อ้าว Essential ไม่ทำงานด้วย ต้องตัดเองนะครับผม มอตัดไม้คือมันไม่ทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องตัดเอง ลำบากผมจริงๆเลยเนี่ย อืม ต้นไม้มันใหญ่อยู่นะ ใช้เล่นเลย มีแบบอะไรก็ไม่รู้เหมือนใบไม้ร่วงอ่ะเออ สีมันดูซีดๆนะผมว่าสีมันดูแบบเหมือนคนเศร้าๆอ่ะแบบไม่มีอะไรอ่ะ เออเหมือนมันเศร้าๆเลย ตัวไวจังไงพอใช้บนมิวเนี่ย สักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมขอลองเอาไม้มาทำหน่อยสิได้อะไรบ้างเอ่ย อ่าไหนลองหน่อย อืม อืมได้หลายอย่างอยู่นะ อันดับแรกเดี๋ยวผมทำประตูก่อนเลยนะครับผมไหนขอลองเปลี่ยนกับอันนี้ดูซิว่ามัน มันจะเข้ากันไหมนะฮะ เฮ้ย เท่นะสำหรับผมผมว่าเท่นะ คือประตูมันดูแบบ โอ้ผมว่าเท่นะ ดีดีดี อันดับแรกถ้าอย่างนั้นเอาติดตั้งประตูไว้ก่อนเลยนะครับผม โอเคติดตั้งประตูวางโป้งๆ เสียประตูเหมือนเดิมนะ อืมต่อไปน่าจะเป็นสแลบเอ้ยไม่ใช่แผ่นเหยียบ ไม่ใช่เพจนะครับผม ไม่ใช่เพจวางไว้ อืม ผมว่าสีมันดูซีดๆนะสำหรับเพลไบโอมเพลเนี่ย เดี๋ยวเขาบอกว่ามีตัวใหม่ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวตัวใหม่เดี๋ยวผมค่อยมานั่งคิดดูนะผมเดี๋ยวน่าจะมีคลิปหลังจากนี้แหละ นี่คืออะไร Kicking Heart Box of Resin Resin อะไรคือ Resin อะ แร่ใหม่เหรอ Resin คืออะไรอ่ะ Diesel Resin Resin เอ้ย Resin Resin ไม่ใช่ Resin Resin อะไรคือแร่รีซินอ่ะ มันได้มาจากไหนเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะผมใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะ อืม ผมเอาไม้มาทำอันนี้ให้หมดเลย เฮ้ยสวยว่ะเอามาตกแต่งบ้านนี่คือแบบว่า ดีอ่ะ โอ้ ก็ไม่แย่นะ ก็ถือว่าโอเค ใช่ไหม ไม้มันดูสีแบบ เหมือนคนย้อนอดีตอะ ประมาณนั้นนะครับ สีมันเหมือนว่าเราย้อนอดีตไป อืม เท่นะ สำหรับผมเลยนะครับผม บอกเลยว่าเท่มาก สำหรับเจ้าไม้เพลนะครับ สวยไหมต้นไม้ ก็เราสามารถตัดใบไม้มันมาตกแต่งบ้านได้ไหมอะ อันนี้อยากรู้อะ เดี๋ยวเราไปเอากรรไกรมาดีกว่า กรรไกรจ้า เอาเหล็กมาสองก้อน
เบาแอร์ไหม
ไม่เอา ไม่ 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 ไม่เบา นี่พุนะครับผม เท่อยู่นะ ถึงแม้สีมันจะซีดๆก็เถอะ เดี๋ยวขอลองดูหน่อยว่ามันสามารถตัดได้ไหม เดี๋ยวผมขอขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกัน มาเริ่มตัดจากข้างบนเนี่ย อู้ได้ด้วย โอเค ผมนึกว่ามันต้อง นั่นไง ใบไม้สีมันดูเหมือน อ๋อ Pale Oak Leaf เออ เออ กำลังจะพูดเลยว่ามันเหมือนไม้โอ๊กนะครับผม มันก็เหมือนจริงนั่นแหละ เออจริง อืม อืม สวยจัด สำหรับผมนะ ไม้นี้ผมว่าให้ประมาณสัก ประมาณแปดเต็มสิบแล้วกัน ผม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบสีแบบซีดๆเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นหรอกนะครับผม ก็บายดีอะแม่ บึน บึนเครื่องอะ โอ้ไปตกแต่งหน้าบ้านดีกว่า น่าจะสวยน่าดู ก็สีมันซีดๆแหละครับ มันทำไงได้ ใช่ไหม โอ้โห หัวโล้นเลย <laughs> แม่เปิดเลย เออทำไม อ๋อโห ผมก็ฉลาดเนาะ มันมาวางข้างล่างมันก็โดน pressure plate ดิ อุ้ย ไม่เป็นไรนะครับผม วางไป เออ พอได้อยู่ มันเหมาะสำหรับเอาไว้ทำบ้านพวกบ้านอดีตอะ
คือไม่กินข้าวกับหมีนะว่าได้
เหมือน เหมือนสมมติเราเคยทำบ้านแบบ
แต่ว่าไม่กินนะ นั่นแหละแต่ว่าเนี่ย
บ้านไม้โอ๊กแบบมีสีสันอะเราก็เอาไม้เนี้ยไปทำก็ได้
ไม่เอาเบียร์เลยเดี๋ยวเอาเพื่อน
มันก็สวยอยู่นะ
มาได้มันเหมือนกัน ไม่เอาแบบเดียว
โอเคนะครับ
ไม่ดูเออไม่ได้โล่งลอยนะ
อืม
โอ้โห
พอประมาณนะสำหรับไม้เพลนะครับ
อ่าไม่ใช่ไม่ไม่เปิดไอ้ตัวนี้มันตัว ไม่ต้องกลัวตัวตัดข้างแท้ตัวนี้ตัวดีมา
อืม โอเคเลย
ตัวกัดเอามันเลย
คลิปนี้เหมือนที่บอกเขาไม่มีอะไรมากนะครับผม
มันมีตัวตัดตัดตัดโซ่ตัดอัตโนมัติ
เพราะว่าตอนนี้เกมอัปเดตแล้วเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด
ไม่รู้ไม่เข้าใจเธอไม่กลัวเธอจะไม่กลัวหรอก
จุด ห้า นะครับผม และ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้าหก นะครับผม เฮ้ยผมเห็นเลขนี้แล้วผมขำตลอดเลยว่ะ ปีนี้เป็น อี พี ห้าหก นะครับผม
มี
ซึ่งตอนแรกจริงๆเลยต้องทำฟาร์มฟักทองเนี่ยผมจะขออนุญาตตัดออกนะครับผมแล้วก็ห้องจำลองแมปประตูขออนุญาตตัดออกเช่นกัน
ดีมากเลยนะ จุดที่เซ็ต ก็เลยจะโอ้ การแบบอะไร
เดี๋ยวผมจะใช้เวลา
แค่ข่าวที่
ต่างๆในการทำห้องแลบมากขึ้นนะครับผม
ก็ซื้อ
มันจะเป็นห้องแบบห้องวิจัยที่ผมคิดขึ้นมาเองนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมต้องไป เอ เอฟ เค ฟาร์มเหล็กเลย เพราะว่าห้องแลบน่าจะต้องใช้บล็อกขาวๆ น่าจะเอาบล็อกเพลมาทำด้วยแหละ อืม น่าจะได้อยู่นะ ไม่รู้แต่ห้องแลบมันก็ไม่ควรมีไม้อะดิ มั่นใจนะครับผมก็ ไว้ว่าเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราไปทั้งมานั่งทำห้องแลบกัน ถ้าผมไม่ลืมอะนะ โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ